อ่ะโอเค นะผมวันนี้จะมาบอกวิธีสองวิธีนะผมของการใช้ โดรนมินินะของการเราจะมาใส่ ตัวกันชนใบพัดนะครับผมประมาณนี้หรือว่าการ์ดใบพัดนั่นเองให้เขาเรียกกันแล้วก็เราจะมาบอกว่าวิธีการเก็บใบพัดเก็บยังไงนะผมอ่าเราก็เอาออกก่อนนะผมเอาออก วิธีการเปิด เอ่อเขาเรียกว่าดึงขาไม้มันก็จะมีบอกเห็นไหมครับตรงนี้ไม่ยากเลยสำหรับมือใหม่เนาะหนึ่งสองนะผมตรงนี้ ขาที่หนึ่งชุดที่หนึ่งนะผมแล้วก็ดันดันเข้าหาตัวเราดัน เนี่ยดันออกมานะผม เอ่อตัวที่สองดันออกไป ดันดันดันขาเขาออกไป โอเคเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะผมประมาณนี้ อืม เวลาจะเล่นทุกครั้งแกะ ตัวครอบฝากล้องออก ค่อยๆแกะนะครับผมประมาณนี้ เรียบร้อย แล้วก็ใส่แบตนะครับผมแล้วทีนี้เราจะมาใส่ใบพัดกันชน กันชนนี้สามารถเล่นในบ้านเล่นอะไรแต่ไม่แนะนำเล่นในบ้านนะครับผมถ้าเล่นในบ้านเราต้องอ่าปรับระยะในการบินแค่ประมาณสัก สามสิบ เมตรหรือยี่สิบเมตรก็พอถ้าเราไปหลงปรับเก้าสิบเมตรเนี่ยเวลาเรา return home อะไรเนี่ย เรียกกลับมาเนี่ยมันจะมันจะดีดขึ้นข้างบนนะจะจะชนหลังคาแล้วก็จะพังเลยนะครับผมประมาณนี้ไม่แนะนำนะผมไม่แนะนำแนะนำให้เล่นที่โล่งมากกว่าถ้าสำหรับมือใหม่เนาะ ถึงจะมีอันนี้ก็ช่างมันจะชนไปเลยนะครับผมถึงจะมีใบพัดนี้ก็ป้องกันได้แต่ว่าก็ไม่แนะนำอ่านะครับผมคุยเพลินเลย อืม ดูนะครับผมดูฝั่งนี้เป็นฝั่ง ขวามือไหมมันจะแตกต่างกันตรงที่ นะครับผมมันจะเป็นช่องช่องยาวๆตรงขา นะครับผมอันนี้จะเป็น ตรงขาข้างล่างนะครับผม อ่านะครับเราก็ใส่ลงไปเลย อ่าออกก่อนใส่ลงไป คือสำหรับเราทำไมเราต้องใส่เวลาเราไปงานแต่งงานบวช อะไรอย่างเงี้ยงานแต่งงานบวชงาน มงคลต่างๆเวลาเจอคนเยอะๆเงี้ย ไปสวนสาธารณะเจอคนเยอะๆเราใส่เพื่อป้องกันไม่ให้โดนคนนะครับผมประมาณนี้แต่บางท่านเขาก็จะบอกว่า มันเป็นภาระของโดรนนะผมเพราะว่ามันจะมีค่อนข้างที่พอเราใส่ไปแล้วมันจะมีน้ำหนักขึ้นนิดนึงประมาณนี้แล้วก็ทำให้เปลืองแบตนะครับผมประมาณนี้เนาะแต่ว่าเราก็ safety เสร็จแล้วเราใส่ลงไปนะแล้วเราก็กดให้มันดังแก๊ก ไหมดังแก๊ก ใส่ลงไปให้มันดังแก๊ก อืมให้มันดังแก๊กนะต้องให้มันดังแก๊กนะ ให้มันดังแก๊กไม่งั้นใบพัดมันหมุนหมุนหมุนมันจะตีนะครับผมประมาณนี้ อืมอันนี้เหมือนกันนะผม เห็นมันจะแตกต่างกันนะครับผมแตกต่างกันไหม ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะผมใส่เข้าไปปึ๊บมันจะเป็นล็อกของเขา อ่าใส่เข้าไป เราก็กด แก๊กไหม นี่ก็กดเข้า ดันดันขึ้นไปนิดนึงทำง่ายๆเองนะผมตอนแรกผมก็งง นะผม ปึ๊บ อืม แล้วเราก็กดแล้วก็ แก๊กไหมนี่เรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง ก็จะได้โดรนที่ปลอดภัยนะผมประมาณนี้ เราซื้อมา ค่อนข้างที่จะมีราคาเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาเหมือนกับลูกนะผม เรียกน้องมินิ <laughs> ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วเวลาแกะก็แกะ นี่ดันออก แล้วก็ จึ๊บแกะข้างล่างจะง่าย ประมาณนี้แล้วก็เอาออก จึ๊บอ่าโอเคทีนี้ อันนี้เหมือนกัน แกะข้างล่าง นิ้วโป้ดันข้างล่างเนี่ย ปึ๊บอ่ะเรียบร้อย อ่ะ นิ้วชี้ดันข้างล่าง ปึ๊บเรียบร้อย นะครับผม เอาออก จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะ โอเคนี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะทีนี้มาดูวิธีการเก็บ ใบพัดกัน นะครับผมในการเก็บใบพัด เราก็จะ เอาหาเอาขาเข้าก่อน ปึ๊บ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  เอาขาเข้าก่อนพับเข้าก่อน ปึ๊บอ่า เสร็จแล้ว ปิด นะครับผมเอาขาเข้า ด้านบนปิดค่ะ เอ่อตอน แกะครั้งแรกข้างบนเปิดก่อนนะครับผมขาข้างหน้าเปิดก่อน แล้วค่อยดันข้างหลังข้างล่างลง ตอนเก็บเก็บข้างล่างแล้วค่อยเก็บข้างบนนะครับผมทวนอีกรอบนึง ตอนอ้าปีกอ้าขาอ้าขาหน้าก่อนด้านบนอ้าก่อนนะครับผมหนึ่งอ้าตัวที่หนึ่งก่อนออกก่อน ตัวที่สองเห็นไหมมีอักษรให้ ดันออกไปแล้วเวลาเก็บเก็บอันที่สองแล้วก็เก็บอันที่หนึ่งนะครับผมก็คือเก็บ เก็บข้างเอ่อขาล่างแล้วค่อยเก็บขาขาบนนะครับผมเวลาอ้าก็คืออ้าขาบนค่อยอ้าขาล่างอ่าประมาณนี้ ชุดกิมบอล ชุดกิมบอลมันจะเป็นเกลียวเห็นไหมมันจะเป็นเกลียว เนี่ย ชุดกิมบอลมันจะเป็นเกลียว เนี่ย ตรงตรงที่ผมชี้ดูมันจะเป็นเกลียวนะ อ่าเป็นเกลียวแล้วก็จะมีตรงเกาะ เสร็จแล้วเราจะเข้าเอาเข้าข้างในก่อนเราก่อนที่เราจะใส่เราก็จับกล้องให้มันตรงๆนะผม เสร็จแล้วเราจะเอาข้างบนตรงที่ผมชี้ให้ที่มันเป็นเกลียว เอาไปเกาะข้างบนก่อนเกาะเสร็จแล้วเราก็ค่อยดันข้างล่าง นะครับ เนี่ย มันมันก็จะดังแก๊กเราต้องล็อกทุกครั้งนะครับผมไม่งั้นเอ่อซ่อมแพงนะกล้องมันอ่ะอืมเสร็จแล้ว ส่วนนี้ เป็นตัวเก็บใบพัดเอ่อแนะนำนะผมตอนที่เราซื้อมา รีโมท ซื้อซิลิโคนมาใส่รีโมทจะดีนะผมเนื่องจากว่าอนาคตข้างหน้าถ้าเราอยากจะปล่อยเขา มันจะได้ไม่น่าเกลียดนะผมเพราะว่าถ้าเราจับบ่อยๆตรงนี้ซิลิโคนตรงนี้มันจะถลอกจับบ่อยๆมันจะถลอกพอมันถลอกแล้วมันน่าเกลียดนะผมอันนี้รุ่นพี่ที่ว่าเคยเล่นเล่นมาแนะนำมานะผมแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงตอนนี้ผมก็สั่งอยู่นะผมสั่งอยู่กำลังมาจากประเทศจีน เราก็จะเก็บปีกของเขาให้มันเรียบร้อย ให้มันเรียบร้อย ปีกล่างการเก็บให้เรียบร้อย เห็นในตรงนี้ไหมครับเนี่ยตรงช่องตรงนี้ เราจะเอา ตะขอตรงนี้ใส่ลงไป นะผมใส่เข้าไปข้างข้างล่างปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเก็บปีกได้พอดีเป๊ะเลยเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็มาจัดการปีกข้างบน จัดแล้วเรียบร้อยนะครับผมพอจัดแล้วเรียบร้อยพับลงไป แล้วเราก็กด แป๊ก นี่แค่นี้เองนะผมเรียบร้อยอ่าเพิ่มเติมนิดนึงก็คือให้ซื้อซิลิโคนมาใส่ตรงนั้นก็จะดีนะผมตรงรีโมทนะผมเพราะกันว่า ให้มันใหม่อยู่ตลอดเวลาเราอยากจะปล่อยก็มีโอกาสได้ปล่อยได้แล้วก็ ตัวที่ล็อกตรงมอเตอร์ตรงนี้ก็ควรที่จะซื้อมานะผมถ้าไม่ซื้อมาไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสนะผม นะแต่ผมซื้อมานะผมแต่ตรงนี้ยังไม่ไม่ไม่ได้ใส่ให้ดูเนื่องจากว่า ยังเดินทางยังมาไม่ถึงนะผมยังเดินทางมาไม่ถึงผมจะใส่แบบตัวล็อกแต่เป็นตัวล็อกปิดปิดนะหมายถึงว่าเป็นแบบยาวอย่างนี้แหละ ล็อกมอเตอร์เลยแต่แบบว่าเป็นการล็อกมอเตอร์ที่ไม่ใช่เป็นรูแล้วเห็นปิดแล้วเห็นทองเหลืองนะปิดแบบปิดไม่ให้เห็นทองเหลืองคือป้องกันฝุ่น เวลาเราเก็บ จะได้ถนอมมอเตอร์ของเรามันจะเป็นแบบ อืมเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะโชว์เดี๋ยวจะตะอ่าโชว์ให้ โชว์ให้หน้าจอแล้วกันเนาะอืมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้หน้าจอว่ารีโมทซิลิโคนเป็นยังไงแล้วก็อ่าตัวปิดมอเตอร์เนี่ยแบบไหนใช้ดีนะผมผมจะเอามาให้ดูที่ผมใช้ปิดตรงนี้แบบไหนเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมลองนะผมลองซื้อมาดูแล้วก็มีสายสะพายรีโมทเพราะว่าเวลาเราใช้นานๆมันจะหนัก ถ้าเราไม่ใช้หมายถึงว่าถ้าเราไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสนะซิลิโคนเหมือนกันถ้าเราไม่อยากได้ไม่เป็นไรแล้วก็ตัวปิดตรงมอเตอร์ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรแต่นี่คือแค่แนะนำในสิ่งที่ดีเนาะ แนะนำแบตอีกรอบนึงนะผมแบต แบตถ้าเราไม่ได้ใช้งาน ห้ามชาร์จเต็มเด็ดขาด ให้เล่นจนเหลือแค่ประมาณสัก หนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งขีดนะผมหรือว่า ขีดที่สองกระพริบอย่างนี้ นะครับผมประมาณนี้นะประมาณนี้อ่า มันแล้วเราก็เก็บไปตลอดเลยยาวๆแบตไม่บวมถ้าเราชาร์จอยู่ที่สี่สี่สี่ แบตบวมนะผม แล้วการชาร์จแบตให้มันเต็ม ควรที่จะเล่นให้หมดประมาณสามวัน นะครับผมเนื่องจากว่าพี่แนะนำมาเพราะว่า mini ทูเนี่ย แบตเตอรี่ของเขาจะบวมเร็วกว่ามินิหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เราก็ต้องป้องกัน นะครับผมป้องกันไว้ นะอืม ทำนองนี้แหละ นะครับก็เออก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ผมก็มือใหม่ไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่าเรามีประสบการณ์ส่วนตรงไหนเราก็มาแบ่งปันกันแค่นั้นแหละก็ขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ